ขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านค่ะ ขอเรียนเชิญคุณนิพนธ์ศรีนิน ผู้จัดการฝ่ายขายขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะคะ เรียนเชิญค่ะ อันนี้ช็อตแรกนะคะ ช็อตที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมีช็อตที่สองนะคะ ช็อตที่สองนะคะ ขออนุญาตนะคะ เรียนเชิญ โอเคค่ะ นะคะ ขออนุญาตนะคะ ช็อตที่สองค่ะ เรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะ คุณอารันพรรักษาสกุลตัวแทนกิจกรรม Heavy x Devy Big Step ค่ะ ขอเสียงตบมือให้คุณอารันด้วยค่ะ ว้าว เก็บภาพความประทับใจกันก่อนนะคะ กับภายในงาน Central Men Fashion Fair นะคะ วันนี้กับกิจกรรมพิเศษนะคะ ของทาง Heavy x Devy Big Step นั่นเองค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ขอเสียงตบมือให้กับนะคะ ผู้บริหารทุกๆท่านเลยค่ะ งานดีๆแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเกิดขึ้นมาได้นะคะ โดยความร่วมมือนะคะของทางแบรนด์แล้วก็ผู้บริหารทุกๆท่านนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงเพราะๆกันนะคะ น้องแอนเมื่อกี้ไปยืนอยู่ตรงนี้ หนูได้ยินแต่คำว่าหล่อ หล่อ หล่อ จริงหล่อมาหลายรอบมากนะคะวันนี้ เออนะคะอ่ะเขาหล่อจริงใช่ไหมอ่า อยากฟังเพลงแล้วแต่ว่าน้องแอนขอขายของแป๊บหนึ่ง